จับเข่า เล่าเรื่องผี
ก่อนอื่นเลยนั้นต้องขอขอบพระคุณคุณอัมพานิมนต์รัตน์โดเนทให้ห้าสิบบาทเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยทีเดียวความเดิมตอนที่แล้วพวกพบโดนผีชาวจีนจับตัวอยู่บนดาดฟ้าเรือด้วยหวังจะใช้ความเป็นคนเป็น พาพวกมันออกจากทะเลผี คราแรกมันหวังจะใช้ประโยชน์จากกอแร้แต่ทว่ากอแร้ก็รู้ไม่จริงเรื่องของชายนามว่าอากวยลุงคมผู้มีวิชาจึงเป็นประโยชน์กับพวกมันแทนขณะที่กอแร้กำลังโดนลากตัวเพื่อไปทำอะไรบางอย่างตรงหัวเรือเขาได้ใช้โอกาสทีเผลอควักบางสิ่งลักษณะเป็นหัวกะโหลกนกออกมาชายชาวเลเป่ามันสุดกำลังทำให้เสียงที่คล้ายกับนกแสกร้องก้องกังวานไปทั่วบริเวณโดยไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมาก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ค่ำคืนอันมืดมิดไร้แสงของดวงดาราแต่กลับมีดวงจันทราที่ไม่ควรโผล่มาโดดๆในสถานที่ปริศนานี้เลยทำให้ความสวยงามแปลเปลี่ยนเป็นความสยองในความมืดมิดของกลางคืนที่มีเสียงของเรืออับปางและเรือสำเภาชนกระแทกกันนอกจากนั้นมันก็มีอีกเสียงคือเสียงหัวเราะของชายชาวเลนามว่ากอแร้ กะโหลกรูปนกโดนปัดล่วงลงไปยังพื้นเรือด้วยไอ้ผีชาวจีนตนหนึ่งกอแร้ที่ถูกมัดยังคงหัวเราะไม่หยุดสร้างความรำคาญให้กับพวกพบและลุงศรีผู้ร่วมชะตาถูกมัดหน้าหัวเรือโดยไม่รู้ชะตาว่าไอ้ผีชาวจีนเหล่านี้จะจับตนไปต้มยำทำแกงอะไร ไม่นานนักหลังจากเสียงเครื่องเป่าปริศนาของกอแร้ได้เป่าออกไป มันมีผีชาวจีนตนหนึ่งหันไปยังทิศที่เกิดเสียงประหลาดนั่นก็คือเสียงโหยหวนของผีตายโหงบางส่วน มันเป็นเสียงครางในลำคอยาวออกมาเป็นแถบๆเผยร่างสีดำๆค่อยๆโผล่ออกมาให้เห็นในความมืดมันพุ่งตัดผ่านแสงจันทร์ด้วยความเร็วแทบจะไม่เห็นว่าคือสิ่งใดแต่ที่สยองไปมากกว่านั้นก็คือมันพุ่งมาจากทางข้างหลังของพวกเหล่าผีตายโหงที่กำลังยืนดูเรือสำเภาตรงหน้าของตนที่แล่นผ่าน เงาสีดำผ่านร่างของผีตายโหงตนใดมันทำให้ผีตายโหงตนนั้นผ่านพบกับความตายอีกครั้งโดยหัวถูกตัดลอยเหนืออากาศทีละหัวทีละหัวผีชาวจีนเริ่มพากันตระหนกจับดาบจับอาวุธกันบ้านทำให้พวกลุงศรีกับพบสังเกตเห็นท่าทางแปลกๆของเหล่าผีคนจีนพวกเขาจึงพากันตกใจพยายามคิดตามว่าเกิดอะไรขึ้นขณะที่ชายทั้งสองมีหน้าตาเลิ่กลั่กอยู่นั้นหางตาก็เหลือบไปเห็นกอแร้ชายชาวเลผู้ไม่ได้มีท่าทีตกใจหรือแสดงอาการเป็นเดือดเป็นร้อนกับเหตุการณ์แปลกๆนี้เลย ลุงศรีรีบถามกับชายนามว่ากอแร้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเพราะเข้าใจว่าไอ้ท่าทางแบบนั้นมันต้องรู้อะไรบางอย่างแน่กอแร้ก็พูดขึ้นมาทันทีว่า ความสยองของจริงอย่างไรล่ะ ชายชาวเลพูดยังไม่ทันจบถึงอึดใจ พบกับลุงศรีหันหลังกลับไปมองทางพวกผีชาวจีนที่เกาะกันอยู่ขอบเรือพอดีดวงตาแต่ละคนเบิกโตเนื่องจากว่ามันประจวบเหมาะกับเงาของบางสิ่งรูปร่างคล้ายกับมนุษย์กำลังกระโดดล่างลอยอาบกับแสงจันทร์ที่ส่องสว่างจนเห็นรายละเอียดของเจ้าสิ่งนั้นถึงกับทำให้พบกับลุงศรีพูดเรียกนามเจ้าสิ่งที่เห็นขึ้นมาพร้อมกันว่าปอบป่าสิ้นคำพูดก็แร่หัวเราะออกมาดังสนั่นปอบป่าท่าทางชวนสยองพุ่งเข้าใส่ผีชาวจีนอย่างไม่รอช้ามันง้างกรงเล็บมาแต่ไกลวาดออกไปเบื้องหน้าปะทะเข้ากับดาบของผีชาวจีนทั้งสามตนจนเกิดสะเก็ดไฟแลบแปรบอีกทั้งเสียงของการปะทะอย่างก้องกังวานไปทั่วบริเวณนี้อีกด้วย แรงปะทะจากปอบป่าที่วาดเข้าใส่ดาบอันตั้งรับด้วยมือผีชาวจีนทำให้สันดาบนั้นถูกแรงผลักเข้าหาตัวพวกผีชาวจีนพบเห็นถึงโอกาสจึงพูดกับลุงศรีว่าพวกเราหนีกันเถอะออกจากไอเรือลำนี้ชายหนุ่มกล่าวลุงศรีก็สวนทันทีว่าจะทำตามอย่างที่เอ็งว่าได้อย่างไร มือของเราถูกไอ้ผีชาวจีนมัดไพร่หลังอยู่เช่นนี้ พบค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ลุงศรีกระซิบข้างๆหูชายวัยกลางคนว่า ลุงหยิบมีดหมอตรงเอวผมจากนั้นก็ตัดเชือกไม่ต้องถามเรื่องที่มาที่ไปของมีดหมอชายหนุ่มกล่าวเสร็จเขาค่อยๆขยับตัวไปทางข้างๆลุงศรีย่อตัวลงจนหน้าระนาบไปกับพื้นเรือลุงศรีใช้มือที่โดนมัดไพร่หลังพยายามจะตะเกียกตะกายควานหามีดหมอตรงเอวของภพ มันยากลำบากและทุลักทุเลเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าลุงศรีนั้นมองไม่เห็น ส่วนภพก็พยายามขยับร่างเข้าไปใกล้กับลุงศรีให้ได้มากขึ้นทว่าขณะนั้นเองการกระทำของพวกภพมันก็ไม่ได้รอดพ้นสายตาชายนามว่ากอแร้เขาเห็นการกระทำประหลาดประหลาดจนดวงตาเหลือบไปเห็นมีดหมอที่ลุงศรีแกพยายามจะคว้าจากเอวของภพ ทำให้กอแร้พยายามขยับร่างเข้ามาใกล้ชายทั้งสองทางลุงศรีหยิบมีดหมอได้พอดีแกไม่รอช้าหันด้านคมของมีดหมอขึ้นตรงกับเชือกที่พันข้อมือลุงศรีค่อยๆใช้มีดนั้นตัดเชือกจากข้อมือของตนจังหวะนั้นเองกอแร้ก็รีบโวยวายบอกให้ส่งมีดหมอมาให้ตนก่อนแม้ว่าชายชาวเลจะพูดออกมาเช่นนั้นก็ไม่มีใครสนใจในคำพูดของเขาทำให้กอแร้พูดขึ้นว่าหากพวกมึงไม่ยอมส่งมีดหมอมาให้กูละก็กูจะแหกปากร้องให้ดังลั่นให้พวกนั้นสนใจจะได้พากันตายกันให้หมดกอแร้พูดสิ้นคำไม่ถึงอึดใจพบก็พูดออกมาว่า กูทนไม่ไหวแล้วเว้ย พูดจบ บาทาของชายหนุ่มก็กระแทกเข้ากับยอดอกของกอแร้พอดีทำให้กอแร้ที่อยู่ในท่าทางนั่งยองๆมือไพร่หลังอยู่เสียการทรงตัวได้ง่ายหงายหลังล้มตึงด้วยแรงถีบเสียงดังตึงตามมาพร้อมกับร่างกอแร้ลงไปนอนกองกับพื้น พบผู้ลืมตัวก็พูดขึ้นว่า เฮ้ยกอแร้เป็นอะไรหรือเปล่า สาเหตุที่ชายหนุ่มถามออกมาเช่นนี้เนื่องจากว่าเห็นกอแร้นอนแน่นิ่งไม่ไหวติงลุงศรีก็ตอบแทนว่าช่างหัวมันก่อนเถอะไอ้พบเร็วๆหันมือมา พบได้ยินก็ทำตามลุงศรีว่าชายหนุ่มหันหลังให้ลุงศรีชายวัยกลางคนจัดการตัดเชือกที่พันธนาการชายหนุ่มออกซึ่งไม่นานนักเชือกที่ว่าก็ขาดออกจากกันทั้งคู่รีบตรงไปที่ก่อแร้เพื่อจะช่วยเขาเป็นคนต่อไปตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ในคราแรกแต่ทว่าเมื่อไปถึงร่างของกอแร้พบพยายามเรียกกอแร้โดยการเขย่าตัวและใช้เสียงไปด้วยแต่ทว่าก็ไม่มีการตอบสนองใดๆจากชายคนนี้เลย กระทั่งลุงศรีผู้ไม่สนใจอาการของกอแร้พยายามพลิกตัวชายวัยกลางคนชาวเลเพื่อจะตัดเชือกที่มัดอยู่ให้กับเขา เมื่อพลิกร่างถึงกับทำให้ลุงศรีตกใจอุทานเรียกพบมองมาที่ตนที่นิ้วชี้ไปยังจุดหนึ่งบนพื้นเรือด้านหลังที่ก่อแร้นอนดวงตาพบเบิกโตเนื่องจากว่า มีแผ่นไม้หนึ่งมันยกขึ้นสูงกว่าแผ่นไม้อื่นอันเนื่องจากว่าความเก่าของเรือแล้วไอ้ไม้เจ้ากรรมที่ว่ามันก็ดันเผยอตรงจุดที่หัวของกอแร้ล้มหงายหลังพอดีมันกระแทกเข้ากับตรงบริเวณท้ายทอยลุงศรีตัดเชือกให้กับกอแร้พร้อมกับรีบดูอาการพบเอามืออังจมูกของชายนามว่ากอแร้สัมผัสได้ถึงลมหายใจเบาๆดูเหมือนว่ากอแร้จะยังไม่ตายเพียงแค่สลบไปเท่านั้นพบจึงพูดขึ้นว่าลุงช่วยผมหิ้วปีกไอ้กอแร้มันหน่อยเราจะหนีออกจากที่นี่ไปด้วยกัน ลุงศรีได้ยินถึงกับสวนทันทีว่าจะบ้าหรือไงวะไอ้พบเราไม่มีเวลามากขนาดนั้น มันจะเป็นตัวถ่วงเราเสียเปล่าๆอีกอย่างนะไอ้กอแร้เนี่ยมันก็ไม่ได้สำนึกบุญคุณของใครก็ตามแต่ มันคืองูพิษ ตอนนี้เรารีบหนีกันก่อนดีกว่าพบได้ยินท่าทีเลิกลากพร้อมกับพูดสวนว่าเออแล้วลุงจะปล่อยมันไว้เช่นนี้เหรอ เราจะฆ่ามันทางอ้อมงั้นหรือ ลุงศรีก็สวนทันทีว่าโอ้ยไอ้พบเป็นห่วงตัวเองกับเพื่อนของเองก่อน นู่นไอ้คมมันแอบอยู่ตรงนู่นนั่นนะคนที่ควรช่วยและเป็นห่วงหงุดหงิดใจว่าใช้ความดีให้มันถูกที่ถูกคนหน่อยสิวะลุงศรีกล่าวด้วยน้ำเสียงดุๆพบที่ได้ยินถึงกับคอตกเงียบไม่กล้าปริปากคำใดออกมาทว่าในจังหวะที่ลุงศรีลุกขึ้นและกำลังเดินไปหาลุงคม โดยตาของชายวัยกลางคนกำลังจ้องมองพวกผีชาวจีนที่กำลังสู้กับปอบป่าไปด้วยพบเห็นว่าการปล่อยให้กอและนอนแผ่หลาอยู่ตรงนี้มันเหมือนกับว่าตนนั้นได้เป็นคนฆ่าชายชาวเลด้วยมือของตัวเองทำให้พบตัดสินใจ กวาดสายตามองไปรอบๆราวกับกำลังหาบางสิ่งจนสายตาของชายหนุ่มพบกองของที่วางรวมๆกันอยู่ตรงมุมที่หน้าขอบเรือจึงทำให้พบค่อยๆลากร่างของกอแร้ไปยังตรงจุดที่ว่าพบค่อยๆหาของมาปกปิดร่างของกอแร้ซ่อนเอาไว้จากพวกภูตผีพร้อมกับกล่าวออกมาด้วยใบหน้าเศร้าๆว่าขอโทษนะขอให้ปลอดภัย พูดจบพบก็หันมองพวกผีชาวจีนกับปอบป่าที่กำลังปะทะกันอยู่ไม่ห่างซึ่งพวกมันเหล่านั้นก็ไม่แม้แต่จะละสายตาหันมามองเฉลยที่จับเนื่องจากว่าแค่รับการโจมตีของปอบป่าก็เต็มกลืนแล้วในขณะนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องดีมันทำให้เป็นโอกาสของพวกคณะเดินทางหนีลงจากเรือสำเภา พบกับลุงศรีพากันไปช่วยพยุงร่างของลุงคมที่เดินลัดเลาะแฝงเร้นกายไปในความมืดห่างจากการปะทะระหว่างปีศาจร้ายทั้งสองตนให้ได้มากที่สุด ทว่าอุปสรรคอีกอย่างไม่ใช่แค่การหาทางลงจากเรือแต่จะลงจากเรือนี้ที่กำลังแล่นอยู่ได้อย่างไร ทุกคนต่างคิดตีโจทย์ความคิดนี้ไม่ต่างกันกระทั่งลุงคมชี้ไปยังเบื้องหน้าทิศทางของเรือสำเภาที่กำลังแล่นชายทั้งสองคนมองตามเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของหัวเรือขนาดใหญ่ ก่อนลุงคมจะพูดต่อว่า ปล่อยข้าได้แล้วข้าไม่เป็นอะไร แค่โดนไอ้ผีจีนนั่นซัดเข้าข้าก็เลยจุก เรือสำเภาลำนี้มันต้องเถือกับซากเรือลำนั้นเป็นแน่ จะทำให้เรือสำเภานี้ชะลอความเร็วลงไปได้ เราอาศัยจังหวะนั้นปีนเกาะขอบเรือแล้วก็ค่อยกระโดดลงไป ซากเรืออับปางเยอะขนาดนี้ ร่างของพวกเราต้องกระโดดลงไปยืนบนเรือสักลำละวะ ผมได้ยินก็สวนทันทีว่า แล้วหากล่วงลงไปในน้ำล่ะมันเสี่ยงเกินไปกับแผนการนี้ ลุงคมก็สวนชายหนุ่มว่า แล้วมีแผนการที่ดีกว่านี้หรือไม่ หากมีก็บอกข้าคนนี้หน่อยเถอะ คำถามของลุงคมไม่มีใครตอบกลับเพราะก็คิดไม่ออกเช่นกันในขณะนี้ลุงคมชะเง้อมองข้างๆแล้วก็หันหน้าไปยังไอ้เงาของหัวเรือเพื่อกะระยะทันใดนั้นลุงคมก็ตาเบิกโตเหตุว่าเรือสำเภามันแล่นห่างจากเงาเรือที่ว่ามากเกินไป อย่างไรเสียมันไม่ชนแน่ๆ ลุงคมบอกกับชายอีกสองคนถึงปัญหานี้พร้อมกับกวาดสายตามองหาบางสิ่งทำให้ลุงศรีที่เห็นกล่าวถามกับลุงคมว่า หาอะไรวะไอ้คม ลุงคมได้ยินก็ไม่ได้ตอบอะไรนอกจากชี้ไปยังเจ้าสิ่งที่ตนหาเจอ นั่นคือพวงมาลัยควบคุมเรือลำนี้ ทุกคนที่มองเห็นถึงความสยองเนื่องจากว่ามีมือคู่หนึ่งยาวจะรดศอกไร้หัวไร้ล่างกำลังบังคับเรืออยู่ลุงคมก็พูดว่า ประเดี๋ยวข้าจะไปบังคับให้เรือลำนี้ชนกับไอ้เรือนั่น จากนั้นพวกเองก็กระโดดลงไปเบื้องล่างเลยนะ แล้วข้าจะตามไปส่งมีดหมอมาให้ข้าด้วยลุงคมกล่าวลุงศรีกับพบได้ยินก็ไม่มีทางเลือกมากนักจึงเอาตามที่ลุงคมว่าทั้งคู่เดินปรีก้มๆเงยๆลงเท้าเหยียบย่างให้เกิดเสียงน้อยที่สุดกระทั่งโชคก็เข้าข้างพวกคณะเดินทางบ้างชายทั้งคู่เห็นบันไดที่ทำจากเชือกพันม้วนอยู่กับขอบเรือลุงศรีกับพบก็ไม่รอช้าปรีไปยังเชือกที่ว่าทั้งสองช่วยกันแกะก่อนจะโยนเชือกออกไปพบใช้มือดึงดึงเชือกที่เหมือนกับบันไดนี้เพื่อทดสอบความแข็งแรงของมัน ดูเหมือนว่าบันไดเชือกนี้มันจะแข็งแรงพอควรพบจึงหันไปที่ลุงคมเพื่อจะส่งสัญญาณว่าทางฝั่งของตนนั้นพร้อมแล้วลุงคมชายวัยกลางคนเดินลัดเลาะย่องถึงพวงมาลัยควบคุมเรือเขาชะโงกหน้าแอบมองบางสิ่งที่กำลังควบคุมเรือโดยไม่ผีผลามทำอะไรโง่ๆทว่ายิ่งมองใกล้ๆก็ยิ่งเห็นถึงความวิปริตของสถานที่แห่งนี้ มือนั้นมันไม่มีร่างจริงๆแต่มันก็สามารถควบคุมเรือลำนี้ได้อย่างดี ชีวิตของลุงคมที่ไม่เคยได้เจออะไรบ้าๆแบบนี้มาก่อนแกสูดลมหายใจเข้าลึกๆข่มความกลัวเอาไว้ในจิตโดยที่คิดว่าศัตรูของตนตนนี้มันก็มีแค่มือสองข้างไม่สามารถเรียกว่าภูตผีได้เสียด้วยซ้ำ เมื่อคิดได้เช่นนี้ลุงคมแกก็พุ่งออกไปจัดการใช้มือดึงมือของผีออกจากพวงมาลัยเรือทำให้เรือสำเภาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจนผีชาวจีนที่กำลังปะทะกับปอบป่าเหลือบหันมองยังพวงมาลัยเรือมันตกใจที่เห็นลุงคมกำลังยื้อแย่งเพื่อจะเข้าควบคุมเรือทำให้มันหันไปมองทางหน้าเรือหวังว่าจะเห็นพวกที่ตนจับมาแต่ทว่ากลับว่างเปล่าทำให้มันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟสั่งให้ลูกสมุนคนหนึ่งที่กำลังรับมือกับปอบป่าผลักตัวออกไปจัดการกับลุงคมส่วนทางลุงคมก็ไม่ได้มองว่าผีชาวจีนตนหนึ่งกำลังพุ่งมาหาตนเนื่องจากว่าแกวุ่นวายอยู่กับการจัดการแกะไอ้มือผีนี้ชายวัยกลางคนเห็นว่าทำอย่างไรก็ไม่ได้ผลแกจึงตัดสินใจใช้มีดหมองัดมือที่ว่าแล้วดูเหมือนมันจะได้ผลดีทีเดียว มือผีปริศนาหลุดออกจากพวงมาลัยเรือลุงคมยิ้มออกมาด้วยความภาคภูมิใจที่ทำสำเร็จแต่ทว่ารอยยิ้มแห่งความปิตินี้ก็อยู่ได้ไม่นานเสียงเหยียบพื้นดังสนั่นมาพร้อมกับเงาทาบร่างของลุงคมทำให้เบนความสนใจของชายวัยกลางคนจนทำให้ลุงคมแหงนหน้ามองปรากฏเป็นผีชาวจีนที่กระโดดตัวลอยพุ่งขึ้นมาเพื่อจะเล่นงานชายวัยกลางคนในจังหวะนั้นเองพบตะโกนขึ้นมาว่า เอาเลยลุง ทางลุงคมก็ไม่รอช้า ผลักพวงมาลัยเรือ จนมันหมุนพาเรือเอียง มุ่งตรงไปยังเรือลำใหญ่ทำให้สีข้างของเรือสำเภาถูเข้ากับเงาของหัวเรือที่ว่า ซึ่งตอนนี้มันเฉลยออกมาแล้วว่ามันคือเรือสำราญอะไรสักอย่าง หัวเรือสำราญเสียดสีจนเข้าเนื้อไม้ เรือสำเภาเอ็นเอียงทำให้ผีชาวจีนที่กระโดดพุ่งเข้าใส่ลุงคมเพื่อจะเล่นงานชายวัยกลางคนฟันพลาดเป้า ร่างของทุกคนที่อยู่บนเรือโอนเอ็นตามเรือที่เอียงไม่ว่าจะเป็นผีชาวจีนปอบป่าหรือพวกคนเป็นแต่ละคนแต่ละตนไม่สนใจสิ่งรอบข้างนอกจากจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ แต่ละคนต่างตะเกียกตะกาย ลุงคมใช้มีดหมอของตนปักไปบนพื้นเรือเพื่อจะยึดร่างไม่ให้ถลายไปกับพื้นเรือที่โอนเอียงไอ้ผีคนจีนที่เข้ามาเล่นงานลุงคมเห็นว่าชายวัยกลางคนกำลังเสียเปรียบจังหวะนั้นเองมันปล่อยตัวตามพื้นที่เอียงของเรือถลายมายังจุดที่ลุงคมเกาะอยู่มันง้างดาบมาแต่ไกลหวังจะเสียบลุงคมเมื่อร่างของมันถลายมาถึงลุงคมก็ใช้ไหวพริบยันในผีตัวนั้นจนร่างของมันกระเด็นออกไปส่วนพวกพบและลุงศรีแต่ละคนต่างหนีตายใต้ขอบเรือกระโดดลงไปข้างล่างตามแผน ร่างทั้งสองหล่นลงมายังซากเรือลำหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเรือสปีดโบ๊ทเพราะมันมีเบาะนุ่มๆรองรับร่างพอดี ลุงศรีโอเคไหมพบกล่าวถามลุงศรีพยักหน้าพลางมองไปยังทางเรือสำเภาหวังจะเห็นลุงคมกระโดดลงตามมาแต่ทว่าก็ไม่เห็นชายวัยกลางคนแม้แต่เงา ใจคอของทั้งสองเริ่มไม่ค่อยดีนักตัดภาพไปที่ลุงคมอีกที ซึ่งตอนนี้แกกำลังวิ่งตรงไปยังจุดที่พวกพบกระโดดลงไป ระหว่างทางก็มีทั้งปอบป่าที่เข้าโจมตีโดยไม่สนว่าเป็นใครเข้าเล่นงานลุงคมแกไปด้วยแต่ลุงคมก็หลบทันจึงทำให้ร่างของปอบป่าลอยข้ามตัวลุงคมไปชนกับผีชาวจีนทำให้ไอ้ปอบป่ามันก็เข้าโจมตีผีชาวจีนนั้นต่อทุกอย่างชุลมุนชุลเกมั่วซั่วไปหมดกระทั่งลุงคมวิ่งมาถึงขอบเรือที่ว่าแกไม่รอช้ากระโดดล่างลอยลงไปเบื้องล่าง พบกับลุงศรีพยายามจะช่วยกันรับร่างของลุงคมแต่ทว่าด้วยความซวยลุงคมแกออกแรงกระโดดมากเกินไปจึงไกลจากระยะของเบาะทำให้ร่างของลุงคมกระแทกเข้ากับพื้นเรือเต็มๆแกร้องโอดโอยออกมาด้วยความเจ็บปวดส่วนเรือสำเภาผีนั้นมันก็ค่อยๆขับเคลื่อนมุ่งตรงต่อไปโดยไอ้มือผีที่คุมพวงมาลัยเรือมันกลับมาทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งหมอกหนาๆค่อยๆจางลงพร้อมกับการจากไปของเรือสำเภา เรือทิ้งไว้ชายสามคนกับแสงของดวงจันทรา ไอ้คมเจ็บตรงไหนวะ ลุงศรีกล่าวถามด้วยท่าทางเป็นห่วงลุงคมก็รีบชี้ไปยังที่ขาของตนพร้อมกับพูดว่า ขาข้า แกกล่าวด้วยท่าทางเจ็บปวดใบหน้ายับพบก็รีบไปดูที่ขาของลุงคมเห็นว่ามีรอยช้ำม่วงๆตรงข้อเท้าอีกทั้งกระดูกผิดรูป ทำให้ชายหนุ่มบอกกับลุงศรีว่า น่าจะกระดูกหักลุงศรีจึงมองไปยังจุดที่พบว่าก่อนจะบอกกับชายหนุ่มว่า กระดูกมันไม่ได้หักแต่กระดูกหลุดไอ้พบเอ็งหาผ้าหรืออะไรก็ได้ยัดใส่ปากของไอ้คมเอาไว้ชายหนุ่มจะอ้าปากถามแต่ไม่ทันได้พูดอะไรออกมาเพราะลุงศรีแกพูดดักคอขึ้นมาก่อนว่า เอาเถอะนะบอกให้ทำก็ทำพบไม่รอช้าฉีกเสื้อของตนยัดเข้าไปในปากของลุงคม จนทำให้เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดกลายเป็นเสียงอู้อี้ขณะช่วยลุงคมอยู่นั้นหางตาของพบก็เห็นเงาของใครบางคนทำให้พบต้องหันไปมอง เอาล่ะครับก่อแร้มันเป็นใครกันแน่ทำไมมันเรียกปอบป่าได้แล้วก่อแร้จะตายหรือไม่ปอบป่ากับผีชาวจีนใครจะชนะเงาบางคนที่พบเห็นในตอนท้ายเป็นเงาของใครโปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านที่หยุดไปสองวันเนื่องจากเหนื่อยจริงๆเหมือนจะไม่ค่อยสบายขอบพระคุณที่รอรักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ